เอาละครับ เรามาตามติดบียอนกันต่อเลย หลังจากที่แยกกับเออร์วิน เขาก็ตรงไปที่ห้องสมุดทันที
ใช่ค่ะ เป้าหมายก็คือหาข้อมูลให้ได้มากที่สุด เพื่อทำความเข้าใจโลกที่เขามาโผล่อยู่นี่แหละค่ะ
พอไปถึงห้องสมุดนี้บรรยากาศก็แบบโอ้โหใหญ่โตเงียบสงบ แต่ที่นั่นเขาก็เจอคนหนึ่งครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอที่นี่
ใครเหรอคะ
ไอนาครับ คนเถื่อนอีกคนที่เคยเจอกันในเขาวงกต
อ๋อ คนนั้นเองเหรอคะ ที่ห้องสมุดเนี่ยนะ แปลกจัง
ใช่ครับ ไอนาจำบียอนได้ก็เข้ามาทักทายเลยบอกว่าที่บียอนเคยพูดไว้ว่าให้คิดและวางแผนเนี่ย มันทำให้เขาฉุกคิดขึ้นมา
ก็เลยลองมาหาความรู้ที่ห้องสมุดดูว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แต่เขาก็ยอมรับตรงๆนะว่าแบบว่าการอ่านมันยากมากสำหรับคนเถื่อน
ก็คงจริงนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้เรียนหนังสือ แล้วเขาก็เล่าเรื่องในเขาวงกตให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับเล่าว่ามันลำบาก ไม่ใช่แค่สู้กับ monster แต่ต้องระวังคนด้วยกันเองนี่แหละ เลยยิ่งทำให้เขาตั้งใจว่าจะต้องอ่านหนังสือให้ออกให้ได้
เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ แล้วเขามีแผนจะทำยังไงต่อคะ
เขาบอกว่าจะไปหาผู้เฒ่าครับ ให้ช่วยสอนอ่านหนังสือให้ ถึงจะต้องจ่ายเงินก็ยอม
มีความมุ่งมั่นดีนะคะ
แล้วก่อนไป เขาก็ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจ บอกว่าถ้าบียอนต้องการความช่วยเหลืออะไรในอนาคต ให้ไปหาเขาได้ที่โรงเตี๊ยม Angry Bull Inn เขาพร้อมจะตอบแทน
โอ้โห เป็นการสร้าง connection ที่ดีเลยนะคะ อาจจะมีประโยชน์มาก ๆ ในภายภาคหน้า
ใช่ครับ หลังจากไอนาไป บียอนก็เริ่มภารกิจหลักของตัวเอง คือการค้นข้อมูลในห้องสมุดที่ใหญ่มากๆนี่แหละ
เขาเริ่มยังไงคะ ห้องสมุดใหญ่ขนาดนั้น น่าจะหายากน่าดู
ตอนแรกเขาก็งงๆครับ เลยเดินไปถามบรรณารักษ์ที่ดูง่วงๆหน่อย
แล้วบรรณารักษ์ช่วยยังไงคะ แนะนำหนังสือ หรือว่ามีระบบค้นหาอะไรพิเศษ
พิเศษเลยครับ บรรณารักษ์ไม่ได้แค่บอกวิธีใช้ แต่ร่ายเวทมนต์ใส่บียอนเลย
เวทมนต์เหรอคะ ทำอะไรได้บ้าง
ร้าย ประวัติศาสตร์ หรือเขาวงกตหนังสือที่เกี่ยวข้องในห้องสมุด มันจะเหมือนมีแสง หรือมีการตอบสนองบางอย่าง ดึงดูดสายตาเขาไปหาเองเลยครับ
โอ้สุดยอดไปเลย เป็นระบบจัดการที่ฉลาดมาก ทำให้บรรณารักษ์คนเดียวดูแลได้ทั้งห้องสมุดใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ บียอนก็ไม่รอช้า เริ่มหาหนังสือเลย เล่มแรกที่เจอคือ The Destroyed World
เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ พอจะตรงกับที่เขารู้ไหม
ตรงครับ เป็นความรู้พื้นฐานที่เขามีจากเกมเลย เรื่องคำสาปแม่มด ป้อมแลบโดเนียล่มสลาย แล้วก็กำเนิดเขาวงกตที่เป็นเหมือนประตูมิติ
ก็เป็นการยืนยันข้อมูลเบื้องต้นไป แล้วเล่มอื่นๆล่ะคะ
ก็มี Holy Relic War 3 กับ The Evil Spirits of the Abyss สองเล่มนี้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าๆ ระหว่างคนเถื่อนกับพวกเอลฟ์ และก็มุมมองที่คนในโลกนี้มีต่อวิญญาณร้าย
เขามองวิญญาณร้ายแปลว่ายังไงคะ
มองเป็นเหมือน ตัวตนจากต่างมิติที่มาสิงร่างคน
แล้วก็มีประเด็นสำคัญในเล่มนี้ด้วยใช่ไหมคะ เรื่องคำต้องห้าม
ใช่ครับ มีเตือนเรื่องคำว่า Dungeon and Stone ว่าเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณร้าย ถ้าพูดออกไปอาจจะโดนเพ่งเล็ง หรือเข้าใจผิดได้ บียอนเลยต้องระวังคำพูดมากขึ้น
เป็นข้อมูลสำคัญที่ต้องจำไว้เลย
แต่ที่พีคสุดๆ ที่ทำให้บียอนช็อกไปเลย คือหนังสือเล่มที่ชื่อ About the Death of the King ครับ
เล่มนี้มีอะไรเหรอคะ
มันมีข้อความระบุชัดเจนเลยครับว่า กษัตริย์ลาวิเจนที่ 3 น่ะ สิ้นพระชนม์ไปแล้วเมื่อ 150 ปีก่อน
ฮะ 150 ปีเลยเหรอคะ นี่มันไม่ตรงกับที่บียอนรู้เลยสิ
ไม่ตรงเลยครับ ในเกมที่เขาเล่น เนื้อเรื่องมันควรจะเริ่มหลังกษัตริย์สิ้นพระชนม์แค่วันเดียว แต่นี่มันผ่านไป 150 ปีแล้ว
แสดงว่า บียอนไม่ได้ย้อนเวลามา แต่เขามาอยู่ในอนาคตเหรอคะเนี่ย
ใช่เลยครับ เขามาโผล่ในอนาคต 150 ปี หลังจากไทม์ไลน์ที่เขารู้จัก โลกเปลี่ยนไปหมดแล้ว
โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะคะ ความรู้จากเกมที่เคยคิดว่าเป็นข้อได้เปรียบ
อาจจะใช้ไม่ได้หรือไม่ถูกต้องไปแล้วส่วนใหญ่เลยครับ แล้วเขายังเจอหนังสืออีกเล่ม Dimensional Instability Observation Record เล่มเดียวกับที่ชายผมทองเคยอ่าน
อ๋อ เล่มนั้นเกี่ยวกับอะไรนะคะ
มันมีทฤษฎีเรื่องความไม่เสถียรของประตูมิติครับ ว่าถ้าเข้าประตูตอนที่มันกำลังจะปิด หรือไม่เสถียรอาจจะทำให้ถูกส่งไปผิดที่ผิดเวลาได้
เรื่องนี้ก็เลยทำให้บียอนคิด
คิดว่าหรือว่าการที่เขามาผิดยุคผิดสมัยเนี่ย อาจจะเป็นความผิดของเขาเอง ที่กระโดดเข้าประตูมิติในจังหวะที่ไม่ดีพอดี
ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วมีหนังสือเล่มอื่นเองไหม
เล่มสุดท้ายที่น่าสนใจคือ Ninth Grade Essence Compendium ครับ เกี่ยวกับพวกแก่นแท้หรือ Essence จากมอนสเตอร์ระดับ 9 อย่างกอบลิน
ให้ข้อมูลความสามารถอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ข้อมูลมันต่างจากในเกมอีกแล้ว คือมันไม่ได้บอกค่าพลังเป็นตัวเลขชัดๆ ทำให้ประเมินยากขึ้น แล้วถ้าอยากได้ข้อมูลระดับสูงกว่านี้ ก็ต้องไปซื้อจากกิลด์นักสำรวจ
ข้อมูลสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ก็คงทำให้บียอนสับสนน่าดู
แน่นอนครับ หลังจากใช้เวลาทั้งวันย่อยข้อมูลที่น่าตกใจพวกนี้ เขาก็กลับที่พัก แล้วเช้าวันต่อมา เออร์วินก็มาเคาะประตูห้องเลยครับ ดูตื่นเต้นมาก
อ้าว มีข่าวดีอะไรเหรอคะ
ข่าวดีสุดๆครับ เธอบอกว่าทำสัญญากับภูตลมได้สำเร็จแล้ว
โอ้จริงเหรอคะ ทำได้ยังไง
ใช้ศิลาภูตครับ ไอเทมแพง ๆ ที่พี่สาวซื้อให้ เธอบอกว่าพยายามไปประมาณ 10 ครั้งถึงจะสำเร็จ
โห ทั้งโชคดีแล้วก็รวยด้วยนะคะเนี่ย บียอนคงอิจฉาน่าดู
ก็มีแวบๆครับ แต่เขาก็เปลี่ยนโหมดเป็นนักวิเคราะห์ทันทีเลย ว่าพลังใหม่ของเออร์วินทำอะไรได้บ้าง
แล้วทำอะไรได้บ้างคะ ภูตลมเนี่ย
หลักๆ คือควบคุมลมทำให้เออร์วินปรับวิธีกระสุนหน้าไม้ได้นิดหน่อย หรือใช้ลมช่วยขึ้นสายให้ยิงได้เร็วขึ้น
ฟังดูมีประโยชน์มากเลย
บียอนยังคิดไปไกลกว่านั้นอีกครับ เช่น ใช้ลมหมุนลูกศรเพิ่มพลังทะลวง หรือใช้ลมช่วยลดเสียงตอนยิง เออร์วินเองก็ทึ่งไปเลย
เป็นไอเดียที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
แต่ด้วยความที่บียอนเป็นคนละเอียดรอบคอบมาก เขาก็เลยตัดสินใจว่าต้องทดสอบพลังใหม่ของเออร์วินให้รู้เรื่องไปเลย
ทดสอบยังไงคะ
ถึงขั้นล็อกประตูห้องเลยครับ เพื่อจะซักถามรายละเอียดให้หมด ทั้งข้อจำกัดจุดอ่อน cooldown ของพลังภูตติดลมเนี่ย ต้องรู้ให้ละเอียดที่สุด
สมก็เป็นบียอนจริง ๆ ค่ะ ต้องพร้อมรับมือทุกสถานการณ์
สรุปตอนนี้บียอนรู้แล้วว่าตัวเองอยู่ในอนาคต 150 ปี เหลือเวลาอีกแค่ 27 วันก่อนเขาวงกตจะเปิดรอบใหม่
และข้อมูลที่เคยมีก็อาจจะเชื่อถือไม่ได้ทั้งหมดแล้ว เขาคงต้องเริ่มวางแผนใหม่หมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องหาพันธมิตรใหม่ ต้องปรับกลยุทธ์การเอาตัวรอดใหม่ทั้งหมดเลย
การค้นพบความจริงเรื่องเวลา 150 ปีนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ค่ะ มันท้าทายบียอนมากว่าจะปรับตัวกับโลกที่ไม่คุ้นเคยนี้ยังไงต่อไป